อ่าทางเฮาก็อยากเข้ามาถามทางความรู้สึกสาวพรนำเนาะเพิ่นมาเป็นจั่งใดสาวพรเพิ่นมาหา
แม่ เป็นได้สาวพรจ้ะ
อาก็ดีใจเพิ่นมาเนาะ
อ๋อก็มีแบบว่าแขกบ้านแขกเมืองมาหาเฮาเนาะบ่ก็หายากได้ที่มีผู้มาหาพี่น้องเนาะ
แม่
แม่น
แม่นถ้าผู้มาเพิ่นมาหาซี่ก็คือว่าเพิ่นคิดดีหวังดีต่อเฮาเนาะก็หนึ่งมาก็เพิ่นเชื่อถือไว้ซั่น
โดย
เชื่อถือแม่
นะ เชื่อถือแบบว่า
โดย
เพิ่นก็เลยอยากขึ้นมาเบิ่งเยี่ยม
ความเป็นมิตรไมตรีกันว่าซั่นซะเพิ่นก็เลยได้มาเยี่ยมมายามเนาะอ่ามาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อย กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีผมเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ของลุงใหญ่มาพบมาพอกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ทั้งสองลุงใหญ่ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณขอบมกขอบใจหลายๆที่ให้เกียรติติดตามเนื้อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่ตั้งแต่ต้นตลอดมา เนาะ อ่ามานี่ลุงใหญ่ก็จะได้เข้ามาทักทาย กับ เอฟ ซี เนาะ ที่ว่าเพิ่นมาจากจังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เฮาฮู้พอก็ข้าวอยู่แล้วว่าเพิ่นมาจากจังหวัดขอนแก่นแต่เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาจากอำเภอใดเนาะ เฮาก็สิได้เข้าไปสอบถามเรื่องราวข่าวคราว กับเพิ่นเพิ่นมาในครั้งนี้เพิ่นมีจุดประสงค์หยังเนาะเฮาก็สิได้เข้าไปถ่ายถาม หรือว่าโอ้ลมกับเพิ่นว่าซั่นซะเนาะฮะ อ่าถ้าว่าทั้งลุงใหญ่ถามไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเนาะโดยเฉพาะ เพราะว่าถ้าหาเราถามไปเรื่องราวเรื่องใดที่มันว่าบ่เข้าหูทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยลุงใหญ่ก็ขอโทษขออภัยไว้ในณขณะนี้เนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าทางเฮาก็อยากรู้อยากทราบอยากรู้อยากจักว่าซั่นซะเนาะถามไปเดี๋ยวมันบ่ม่วนในหูหรือว่ามันบ่เข้า ทั้งคำเว้าคำจาลุงใหญ่ก็ขอโทษขออภัยไว้นำ เนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็ สิเข้าไปถามสอบถามเพิ่นเลยพี่น้องเนาะอ่าไปเบิ่งนำกันพี่น้องก็สิได้ไปสัมภาษณ์ทางง่ายเพิ่นเนาะชื่อเสียงเรียงนามจังได๋เฮาก็ยังบ่ฮู้เข้าไปเลยพี่น้องสบายดีสะพรสบายดี สบายดีอ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะขออนุญาตถ่าย จับคลิปไปนำ เนาะเฮาก็ได้กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยที่เรียบร้อย
สาวพรไปตลาดเช้านี่บ่ แต่ว่าไปแล่นออกตลาดไปซื้อกับข้าวกับน้ำมาเนาะ
แต่แต่แต่เช้าเนาะแต่คนไปแต่เช้าเลยเนาะ
แม่นแม่น พอดีเฮาไปฮับอ้ายเพิ่นก็ได้ยินแต่อ้ายเพิ่นว่าสาวพรออกมาตลาดว่าซั่น <laughs> โดย ก็กินข้าวกินน้ำอยู่เฮือนน่ะก็ เป็นว่าได้ไร สิได้ออกไปหน้าอีกบ่
ก็เออก็ว่าสิออกมา
ก็เพราะว่าข้าวน้ำซ้ำปลายังบ่ทันแล้วเนาะ
อื ม
เด้อ
โดย
ปั่นเข่าหรือว่าเกี่ยวปั่น
ปั่นปั่นบ่แม่นเขาแล้วหรือว่าแต่เช้าเนาะ
อ๋อปั่น อ๋อมีแต่คนแล้ววันนี้เนาะ
แม่
อ๋อ มีแต่คน
เหลือแต่คนพอดีแหละหลายคนอยู่ไปนี่พอดีแหละเอาอัน
อืมช่วยกัน
ช่วยกันพูดละไม้ละมือเนาะสาวพร
<laughs>
โดยแม่นแม่น
ซอยกันบัดนี้เนาะ
พอดีอ้ายก็กินข้าวอิ่มแล้วบ่อ้าย
ว่ากันให้นะ
อิ่มแล้วเนาะเป็นจังไดลาบ
อิ่มแล้ว
บวกมานะ
ซี้น
แซ่บแซ่บ
แซ่บหลายเนาะ
เสพคือทางนั้นบ่เนาะ
คือกันอยู่บ่อ้าย
ถูกปาก
ถูกปากเลยเนาะ <laughs> โดยโดย
<laughs>
แซ่บคือกัน
เนาะ
รสชาติเดียวกันเลย
รสชาติเดียวเลย
ถามแม่สีมือไปเนาะเฮ็ดว่าสิเป็นของสีมือสาวพรเนาะ
ไปเลยสาวพร
ฝีมือไผได้เฮ็ดเนาะ
ของน้องสาว
น้องสาว
อ๋อ
อ๋อสาแวว
บ่ เออก็ถือว่าเฮ็ดนำกันนั่นแหละเนาะสาวพรเนาะช่วยๆกัน
อ๋อ
ซั่นอ้ายก็
ข้างนอก
แม่นช่วยกันซั่นก็บ่ได้กินง่ายปานนี้ดอก
อื ม
แม่
<laughs> โดย
ก็แล้วเพิ่นเฮ็ดกินถูกปากอยู่แล้ว
กับข้าวหน้าตาดีพ่อพี่น้องเลยแซ่บแล้วพ่อพี่น้องเลยเนาะ
เออแซ่บเด้อเนาะข่อยก็ว่ายอมรับอยู่ว่าแซ่บ
ถือว่าเพิ่นต้อนรับดีและข่อยยอมรับจิตใจสาวพรนี่นะ
แม่นแม่น
แบบไปแต่ละหม้องละอื่นน่ะเพิ่นก็สิต้อนรับอยู่เคยสิบ่ซ้ำนี่นะ
แม่นแม่น
อันนี้ถือว่าบ่เฮ็ดอ่า ตกหมองของหยังเลยว่าแบบ
แม่นบ่ต้องข้องใจหยังเลยนะ
ดีแล้วนะ เออบ่ต้องของใจหยังเลย
ไผมาน่ะนะ
ไปมาหยังก็คือว่า สะดวกสบายมาหาสาวพรนี่แบบว่าเพิ่นต้อนรับ
แม่น
อย่างดีเนาะ อืมโดยโดย อืม เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิได้เปิดคลิปถามอ้ายเพิ่นเนาะ
เฮ็ดหลายเนาะ
ก็คือเฮามาเมื่อวานนี่ก็หลายคู่หลายคนเนาะอาจจะถามมาเนาะอ้ายเนาะ เพราะว่าสไลด์ว่าซั่นอ้ายเพิ่นมาหาสาวพรคือบ่ถามแน่ว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดอาชีพหยังจังซั่นนะ
อยากรู้อาชีพของอ้ายเพิ่น
โอ้ยังบ่ได้ถามบ่
<laughs> ยังเพราะว่ามาค่ำเมื่อวานนี่ก็พาวแฮงเนาะอ้ายเนาะ
โอ้
อ๋อคือ
โดยเอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้จัก
เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้จักเนาะอ๋ออยากรู้จักนำ
โดยก็ตอบได้อยู่แล้วว่าอ้าย
ได้
อ่า
คืออ้ายมีอาชีพเหตุการณ์เหตุงานนี่อาชีพหยังไงอ้าย
เรือสิเจ
รถ
ขับรถครับ
ขับรถ
ขับรถตู้ รถตู้ท่องเที่ยว
โดย
อ๋อ
โดย ขับรถตู้ท่องเที่ยวแบบแบบเขา
ผู้ใดเหมา เหมาไปทางไหนก็ไปหมด
โอ
โอ
โอ้้ถือว่ามีคนเหมาไปทางใดก็
้
คนมา
ทางอ้ายก็ไปเบิดเนาะ
ไปหมดทุกงาน
โดยโดย
งานงานสีชมพูงานขาวดำไปหมด
เออโดยแต่บ่ได้มีอย่างอื่นเสริมนำบ่มีเท่าขับรถนำบ่
อ๋อ ไปเลยนะ
ก็มีเลี้ยงงัวอยู่ครับ
โอ
หายามเฮ็ดนาก็เฮ็ดนาคือกัน
้ เฮ็ดนาคือกัน
โอ้เฮ็ดนา
แต่ว่าหั้นบ่หลาย
โดย โอ้บ่แล้ว
สามสี่ไร่
อื
ก็ลูกชาวไร่ชาวนาคือกันเนาะอ้ายเนาะ
ม
ชาวไร่ชาวนา
โดยโดย
เฮ็ดนาก็คือสิบ่ทุกข์คือทางเฮาดอกทางนั้นเฮ็ดเนาะ
โดยมื้อนี้มันมันเฮ็ดง่ายครับทาง
เออเฮ็ดง่ายแม่นแม่นแม่น
ไถแล้วก็หว่านเลย
แม่น
หว่านแล้วก็รถไถใหญ่ปั่นแล้วเลย
แบบไถบ้านเอาเลยเนาะอ้ายเนาะ
เออ
อืม
แบบว่าเฮ็ดเฮ็ดนาขายเลย
โอ
เออแบบว่า
้
ปีใดผลดีก็ได้กิน
เพิ่น
ผลบ่ดีก็แล้ว
อ๋อ
หญ้าหลายหญ้าหลายบ่คือนาดำเดะเนาะ
แม่น
แม่น
พี่น้องทางนั้น
นาหว่าน
แบบใช้
เฮ็ดนาเพิ่นเฮ็ดนาบ่ทุกข์พี่น้องทางนั้น
นาหว่านเนาะเฮ็ดนาหว่าน
ใช้อย่างเดียวคือเอา
เออเฮ็ดนา
ใช้
รถเกี่ยวหน่อยๆเนาะ
บ้าน
แม่นมีแต่รถเกี่ยวครับซุมื้อนี้
โดย
โดยโดย อ่ะขอถามอ้ายเพิ่นอีกเนาะขอโทษด้วยเด้อที่ เอฟ ซี เพิ่นอยากรู้ว่าอ้ายมาแต่ไสแต่ไสเนาะ ก็คือทางอ้ายเดินทางมานี่มาแต่ทางไหนอ่ะแบบมาแต่บ้านไหนนะอำเภอบ่อนอยู่นะ
จังหวัดขอนแก่นบ่
อำอำเภอหนองเรือครับอำเภอ
อำเภอ
เอออำเภอ
หนองเรือ
หนองเรือ
จังหวัดขอนแก่น
หนองเรือ
อ๋อโดยโดย
จังหวัดขอนแก่น โดยโดย
อยู่แถว
เพิ่นก็เดินทางมาไกลเติบได้นี่เนาะ
แถวใกล้ใกล้ไก่ย่างภูเวียงพู้นล่ะครับ
อืม บ่โอ
อื้ ม
โดยโดยเพิ่นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ เอฟ ซี ก็อยากฮู้อย่าว่าบ่อนอ้ายเดินทางมาไกลหรือใกล้อะนะเนาะ
แม่น โดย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 
ก็ถือว่าเดินทางมาแต่พุ่นแหละ ขอนแก่นเพื่อพี่น้องเลย
มาฮอดพี่นี่บ่สามร้อยกว่าโลอยู่
จักโลก็
ประมาณสามร้อยกว่า
สามร้อยกว่ากิโล
สามร้อยกว่าปาด
ครับมาถึงฝั่งเราแล้ว
อ๋อ
โอ
อืม
เพื่อพี่น้องก็ถือว่าใช้
้
ถือว่าอัน
เวลาโดนเติบได้
น้าอ้ายนี่ขับรถมาเองเลยเนาะ
ขับรถขับรถมาเอง
เอ่อมาจอดอยู่มุกดาหาร
เอาฝากไว้มุกดาหาร
โดยโดย
โอ้ยเลยก็ถือว่าอ้ายเพิ่นเก่งนะ
โดยเนาะ
มาแล้วก็เพิ่น ขับรถมาเองเลยบัดมาพี่เพิ่นก็ว่า บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจังไดเห็นหมู่ขึ้นรถก็ลุยนำหมู่เลยว่าซั่น
อื ม
โดย
โดยโดยโดย
ก็ถือว่า
<laughs>
อ้ายเพิ่นก็ใจถึงคือกันใจกล้าถือว่ามาผู้เดียวก็ได้
โดย โดย อ่าทางเฮาก็อยากเข้ามาถามทางความรู้สึกสาวพรนำเนาะเพิ่นมาเป็นจั่งใดสาวพรเพิ่นมาหา
แม่ เป็นได้สาวพรจ้ะ
อาก็ดีใจเพิ่นมาเนาะ
อ๋อก็มีแบบว่า แขกบ้านแขกเมืองมาหาเฮาเนาะบ่ก็หายากได้ที่มีผู้มาหาพี่น้องเนาะ
แม่
แม่
แม่นถ้าผู้มาเพิ่นมาหาซี่ก็คือว่าเพิ่นคิดดีหวังดีต่อเฮา
โดย
เนาะก็หนึ่งมาก็เพิ่นเชื่อถือว่าซั่น
โดย
เชื่อถือ
นะ เชื่อ
โดย
แม่
ถือแบบว่าความเป็นมิตรไมตรีกันว่าซั่นซะเพิ่นก็เลยได้มาเยี่ยมมายามเนาะ
เพิ่นก็เลยอยากขึ้นมาเบิ่งมาเยี่ยม
โดย
อ่ามาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ ก็คือสาวพรก็การต้อนรับเพิ่นก็เป็นจั่งใดอ้ายการสาวพรต้อนรับนี่ก็
เป็นจั่งใดโอเคอยู่
ขาดๆเขินๆบ่หรือว่าใดๆ
สุดยอดเลยครับ
ฮะ
เหลืออยู่เหลือกิน
ถือว่าได้อยู่ได้กินแบบ
เดืออยู่เดือกินเนาะอันนี้ก็คือหลักฐานพี่น้องเดืออยู่เดือกินนี่เนาะ
รักษาเลย
<laughs> บ่แม่นแต่ว่าอันทางอ้ายเพิ่นนี่นะทางทีมงานเฮาก็อิ่มคือกัน
อิ่มคือกันบ่เออก็ถือว่าอิ่มนะ
โดยอิ่มเบิดเนาะ แซ่บถ่ายทำก็อิ่ม
เฮ้ย
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บอยู่เนาะโดย
แล้ว ถือว่าอาหารถูกปากอยู่น้อยเนาะ
ปาก
อ๋อปกติทาง เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเคยกินแนวใดเนาะประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เพิ่นทางอ้ายเคยกินแบบนี้อยู่บ่
เคยครับ
โอ้กินแบบเดียวกัน
กินได้กินได้มาก
อ๋อแบบประเภทแบบว่าแกงหน่อไม้หน่อมันก็เคยกินบ่
เคยกินแกงหน่อไม้ป่นปลา
โอ
ก้อยปลาซิวบ่ติ
้
ก้อยกุ้งบ่
อ่า ก้อยกุ้งก็เคยกิน
โอ
บ่ดิ
บอง้ปลาแดกนี่เนาะ
โอ
เออโดยก็คือว่าแหละเฮากับลูกชาวไร่ชาวนากับบ้านๆคือกันเนาะอ้ายเนาะ
้ แม่น
เออเฮาก็กินได้แบบเดียวเบิดเพราะว่า
เฮาก็เฮาก็
อาหารบ้านเฮากับอาหารบ้านอ้ายเพิ่นก็คล้ายๆกัน
อืม
คือกันรสชาติคือกัน
อืม ก็คือสาวพรก็คือสิง่ายอยู่ติน้อยเนาะไปสมมุติว่านั่นก็คือสิ
อ๋อ
กินกับข้าวน้ำสมมุติไปหาเพิ่นหรือว่าไปเยี่ยมไปยามเพิ่นก็กับข้าวน้ำก็แบบเดียวกันเนาะ
กินได้หมดบ่ได้เลือก
กินได้เบิดว่าสาวพรก็ได้
อื ม
โดย
เออถือว่าบ่เลือก
บ่ก็ สาวพรก็คิดว่าเพิ่นมานี่ก็คิดว่าย้านว่าเฮาต้อนรับเพิ่นบ่ถูกปากเพิ่นว่าซั่นเนาะแบบว่าคนละประเทศนะพี่น้องเนาะ
ก็ถามอยู่จัก แม่นจักสิให้กินหยังเราก็เออเลือกบ่ถูกว่าไปซื้อกินนี่แหละ
เอ อบางบางเทื่อบางเทื่อเฮาก็บ่เคยเห็นเพิ่นมาเนาะบ่จักว่าเพิ่นสิกินหยังได้
โดย
โดย
เฮาเห็นเคยเห็นแต่ว่านำเว้าง่ายๆก็นำทีวีนี่แหละส่วนมากก็ทั้งพี่น้องทางนั้นก็เห็นเห็นเพิ่นกินข้าวสวยข้าวเจ้าเนาะ
เออ
เฮาก็คิดว่าเพิ่นสิกินแนวนั้น
แม่
แต่ในเฮาต้อนรับแบบนี้ก็เพิ่นกินได้เฮาก็ดีมกดีใจเนาะ
โดย
แบบว่าเฮาต้อนรับก็เพิ่นก็ ว่าดี
เกรงใจดอกที่แรกหมู่บ้านก็สั่งไว้ว่าปลามาป่นก็ได้ดอก
อ๋อ
แต่มาเมื่อวานนี่น่ะปิ้งไก่เซโน่เมื่อวาน
เพราะ
มา
อ๋อ
คัน
มื้อนี้สาวพรซื้อซีนต้อนรับเลยมื้อนี้
คันหมู่มานำหมู่ หมู่ที่บ่ได้มาน่ะเขาเขามักกินแบบนี้แหละครับ
โอ
คน้คนที่บ่ได้มานะ
โดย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 
แต่ว่าผมก็มักกินปลาไปนะครับ
อ๋อมัก
คือ
ปลา
อ้ายนี่มักกินปลาเนาะ
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็กินได้ครับ
กินได้ได้บ่ได้บ่ฮู้ได้อิ่มแล้ว
โดยโดยโดย
อิ่มแล้วเขาเบิด
<laughs>
เบิดกอง
เออ
กองเขาหน่อยขาแม่เกือบเบิดเลย
<laughs>
เบิ่งน่ะเบิ่งกล่องน่ะเบิ่งกล่องขาน้อยขาแม่น้อยหรือใหญ่
อืมกองน้อยอยู่ดิ
เดี๋ยวก็ซ้ำนี่แหละ
อืมเออรุ่นเดียวกัน
สำนี้แหล้วเนาะ
ซ้ำกัน
อ่า
ก็ถือว่า
อันมีมีกำหนดบ่อ้ายแบบว่ามาอยู่ได้จักมื้อจักมื้อ
แต่ว่า ก็อาจจะอยู่นี่จักอีกคืนหนึ่งครับ
อ๋อ
คืนหนึ่ง เพราะว่าก็มีงานมีงานรถตู้เข้ามาอีกแล้วเนาะ
ก็ คือนอนนอนอีกคืนหนึ่งกับมื้ออื่นน่ะก็แม่นกลับ
มื้อตอนเช้าแล้วกลับเลย
อ๋อ
โอ
แล้วอาจจะสายๆจักหน่อยเที่ยงคือ
้
อ๋อ
เวลาเก่าพุ่นเนาะ
ประมาณช่วงเที่ยงหรือว่าบ่ายโมงหน่อยๆเนาะ
บัดอันอันตอนสิกลับนี่สิได้เข้ามาเพื่อซัพพอร์ตอีกบ่
มากครับ
มาเนี่ยเพิ่นตั้งใจมาหาเลยตรงได้แบบบ่บ่ไปทางอื่นเลย
อ๋อ <laughs>
บ่ไปไสครับมานี่หม้องเดียว
บ่ไปไสเลยเพิ่นว่า
โอ
มาหาสาวพ้รเลยตรง
โดย
โดยโดยโดย
นอนรับอยู่ว่าเมื่อคืนนี่สาวพร
รับเป็นหยังวะ
ว้า ว มาอยู่ว่านอนบ่รับเนาะ
<laughs>
โอ้ยแต่เมื่ออ้ายอ้ายเมื่อคืนนี่ก็นอนรับอยู่อ้ายอยู่หอพักเมื่อคืน
ว่า
รับอยู่ครับรับรับอยู่
รับอยู่บ่โอ้อย่าว่าแปลกที่แปลกทางอย่าว่านอนบ่รับเนาะ
อืม แม่น
นอนผู้เดียวผมเมียขึ้นประมาณตีสองรอบ
โดย
ผู้เดียวเฮาอยู่ผู้เดียวเฮานอนก็นอนแต่หัวค่ำหัวแลงเนาะ
ครับ
มันอาจจะช่วงเมื่อขึ้นมาช่วงตีหนึ่งตีสอง
แต่มีหมู่อยู่ฝั่งไทยโทรมาเล่นนำเมื่อคืนว่าเป็นจั่ง
อ๋
เป็นจั่ง
ใด
อ
ใดเนาะมาถามข่าวถามคราวเพื่อน
ครับครับครับ
เลยเพิ่นก็ถามว่าเป็นจังได๋ฝั่งทางลาวฝั่งนั้นทางนี้บ่อ่ะ
อัน โดย เฮาก็ขออนุญาตจากถามอ้ายอีกเนาะทั้งนั้นนั่นอ้ายมีครอบมีครัวหรือบ่อ้าย
เพิ่นก็ถามมา
อยู่ผู้เดียวครับ
อยู่ผู้เดียว
ครับ
โอ
อยู่ค้นเดียวครับสวัสดีครับ
โอ
อยู่คนเดียว
้ อ้ายเพิ่นอยู่คนเดียว
ยังบ่ได้แบบว่าย่าอ้ายนี่แบบว่าขออนุญาตถามอีกเนาะแบบว่าอ้ายบ่ได้เคยแบบว่าขานแต่งงานเป็นหยังบ่ได้เคยผ่านมาบ่หรือว่าหรือว่าเลิกลากัน
บ่บ่
บ่เคยมีเลย
อ้ายเพิ่นแบบเป็นโสดลูกเต้าบ่มีลูกเมียบ่มีอ่าคืออ้ายเพิ่นนี่
บ่มีลูก เดียว ขับรถมา
โสดเลย
ก่อนสิมานี่บ่มื้อนั้นไปส่งหลานไปฝึกงานอยู่นครปฐมกลับมาฮอดบ้านตีสองตีสาม
โดย โดย
เอาเอาไม้ให้เราลูก
โดย
ก็มาซักผ้านะ
โดย
ซักผ้าประมาณตีสองตีสาม
เออว่างว่างนี่ข้างล่างก็ได้ เออประมาณ
ซักผ้าแล้วก็
อ๋อ
นอนประมาณชั่วโมงหนึ่งตื่นขึ้นแล้วก็
เออแม่นอยู่อ้ายว่าให้น้องฟังอยู่เมื่อวานนี่
อื
เตรียมตัวแล้วก็มานี่เลย
ม
โอ
ขับรถ้มาฮอดหอพักแล้วก็นอนนอนได้ชั่วโมงหนึงเพิ่นน่ะก็ตื่นมาก็มาพี่เลย
ย่ายนี่ก่อนสิมาหาสาวพรได้คุยกับเพิ่นล่วงหน้าแล้วบ่หรือว่ามีเพจมีหยังแล้ว
บอกบอกนะ
อ๋อ
เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลย
<laughs>
คันบ่บอกก็บ่กล้ามาหรอก
โอ้ โดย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  โดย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 อืมแสดงว่าอ้ายนี่ได้บอกล่วงหน้าแล้ว
อ๋อ
โดยสาวพรก็ฮู้แล้วเนาะแสดงว่ามาช่วงนี้บ่ตื่นเต้นปานใด เนาะ
ก็เออธรรมดา
เพราะว่าเอา
<laughs> ชินแล้ว
เออแบบว่าเห็นเฮาก็ฮู้แล้วเนาะ
สะพอนนะเอาอย่างนี้อีกหน่อยหนึงแล้วบ่อย่าว่าเสียงไมค์บ่ได้ยิน
เฮาก็ฮู้
สบายดีเด้ออ้ายเด้อ
ฮู้แล้วว่าเพิ่น
ชื่อว่าจังไดเด้อ้าย
มาเนาะ
กิตติครับกิตติ
อาซิติ
กิตติ
โดย
โดย อายุจักปีละ
เคยเห็นอยู่หรอกแต่ว่าหายไปเบิ่งอีกนะ
เออ
<laughs> อยากเห็นตัวจริงเนาะเคยเห็นแต่ผ่าน ช่อง YouTube เลยพี่น้องเลย
จุดหลักๆอันที่อ้ายมานี่แบบว่าบ่ได้อยากไปเที่ยวแบบว่าล่องท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวแบบว่าหม้องใดมันอันนั้นบ่ได้บ่ได้คิดอยากไปบ่ได้ว่าตั้งใจสิมาหาเฉพาะอย่างเดียว
ตั้งใจมาจุดเดียว
โอ้
ตั้งใจมาจุดเดียวบ่อยากไปที่อื่นเลยนะตอนนี้นะ
โดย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 บ่อยากแบบว่าอัน แหล่งท่องเที่ยวหม้องใดก็คือว่าสิบ่บ่บ่ได้อยู่นำความคิดแล้วเนาะ เด้อแบบว่าอยากมา
ผมคิดตอนนี้ มาเรื่องสะพอน
อยากมาสัมผัสแบบว่าบรรยากาศท้องไร่ท้องนากับเพื่อนสะพร อืม
คือมานี่กับสาวไร่ว่านั่นที่แรกก็ว่าตอนเช้าจังสิมานี่เนาะ
โดยโดยโดย
ว่านมาฮอดมาพี่เลย
โด
ไปไปไปก่อนเนาะเข้าบ้านก่อนเนาะ
ติดต่อมาทางสาวไลบ่มื้อนี้
โดย <laughs> เออโดยโดย
ก็คือว่าแรกก็อ้ายเพิ่นเป็นคนใจร้อนนะ
อ๋อ
เห็นในโทรศัพท์นี่ข่อยอดบ่ได้แล้วข่อยสิไปหาสาวพรว่าซั่น ตอนแรกก็ว่าสิเป็นมื้อนี้แล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นตอนแรกเมื่อวานนี้เลย
<laughs> โอ
เออ้นั่นแหละพากันมาคำแต่ว่าบ่ได้ถามเลยว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดงานหยังอาชีพเฮ็ดหยังมาแต่ทางใดบ่ได้ถามเลยเมื่อวานนี่ข้าวแห้งแน่
โดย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 
เออนะคะก็มาถามมื้อนี้แหละ
อ่า
ก็คือว่าอาชีพอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดงานขับรถตู้
โดย อืม
รับจ้างเนาะอ้ายเนาะ
ครับขับรถตู้ตั้งแต่ศึกตั้งแต่ศึกจากพระมาเพิ่นก็ ขับรถตู้ตั้งแต่ปีปีห้าศูนย์นะครับ
โดยโดยโดย
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็หก
จากนั้นก็มีรถหกล้อแน่แล่นแน่ซุมื้อนี้ก็ขายหมดแล้วรถหกล้อ
โดย
โดยโดยโดย
หาคนขับยาก ก็เลยเอารถตู้ไว้ขับเฉพาะ
โดย อ่า
ว่าสามีแต่ให้อ้ายโอ้ร่มกับอ่าช่อง YouTube อันลุงใหญ่กับเอ่อก้าเพิ่นก่อนเด้อเดี๋ยวน้องสิได้ขอตัวบัดนี้เนาะแล้วสะพอน
แม่น แม่น นะ เนาะ
ขอตัวเตรียมเครื่องค่ะสะพอนสิออกไปหน้าพุ่นละ
ลุง ลุง ลุงใหญ่ก็สิได้โจะคลิปส่ำนี้แหละเนาะเพราะว่าเราก็ได้มารบกวนทางเพิ่นกำลังกินข้าวกินน้ำกันมากับพ่อพาข้าวพาน้ำก็
เนาะ โดย อ่า เออขอบมกขอบใจละลายเนาะสะพอนที่ว่า
อันนี้เออมาก็บ่มีหยังก็มีแต่ว่า
เฮ็ดผ้าขาวผ้าน้ำต้อนรับอย่างดีเนาะ
อ่า โดยก็มีแต่ต้อนรับทางอ้ายแหละเนาะยินดีต้อนรับอ้ายแบบว่าจะไปเที่ยวมาเที่ยวก็ให้ก็มีความสุขเนาะเนาะ
ที่มือสะพรบ่คือยัง ยังหลายแต่
อ่า
หรือว่า
อ่า
แต่ว่า
กินข้าวมาแต่บ้านบ่
บ่มี
บอกว่ากับข้าวเราเห็นหลายอยู่แต่อิ่มแล้วนะ
อืม โดยอิ่มเลยเนาะเฮาก็สิได้ออกไร่ออกนาบัดนี้เนาะเพราะว่ามีเวียกอยู่ทั้งไร่นาพู้นแหละพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้เข้าไปทางนาสะพอดเพิ่นว่าซั่นเนาะมีหยังก็ออกไปซอยกันอยู่พุ่น
โดยข้าวยังน้ำอยู่
<laughs> อ่าโดยอ่าสำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีโดยเฉพาะสบายดีฮะ
สบายดีเด้ออ้ายเด้
โดย
อสบายดีสบายดี